มันจะบอกว่าอะไรครับ
ผมถือข้อนี้ไม่มีข้อเดียว
คาริเบต
ปรับเทียบอัตราการไหล
อัตราการไหลของปั๊มนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ มันจะทำทีละปั๊มได้นะเห็นไหมครับ ถ้าอยาก calibrate แค่ปั๊ม2ก็ได้ แต่เขาเติมน้ำเมื่อเขาสองเลย
ครับ
หรือถ้าเราซ่อมปั๊มเดียวแล้วเราสงสัยจะ calibrate ปั๊มเดียวเนาะก็ ติ๊กเอาปั๊มหนึ่งให้เป็นสีเขียวเนาะ ถ้าสองปั๊มพร้อมกันส่วนใหญ่เราจะทำพร้อมกันนั่นแหละ
ปั๊ม
ต่อให้ซ่อมปั๊มเดียวก็ตามนะครับ
ครับ
ก็ต้องไป calibrate
คาริเบตเลย
รอดูมันอย่างเดียว ถ้าเกิดว่าไม่สำเร็จ มันมีอยู่หลายประเด็นนะครับพวก
น้ำเบิด
รั่วแตกมีอากาศหรือว่าน้ำไม่พอเนาะ
ครับผม
เราพยายามเติมให้มันเต็มเนาะ
โคตรเท่
บกแล้ว บกแล้ว
เบิดแล้วบ้างหน้ามาที่นี่ บอม ผมมัน
บอม
โดนนะครับ น่าจะใช้หมดประมาณครึ่งหนึ่ง15 ลิตร ถึงจะสำเร็จ
ลูกลอยเสีย
น้ำนี่10 ลิตรเอง
ลูกลอยเสียก็ไม่เสีย เบิดมัน
มีขนาดไหน
เมษา
เติมเบิดมืออ่ะ
<laughs>
ว่าแต่